สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มอิโมจิของโพสต์ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะอยากได้ยอดอิโมจิเพิ่มขึ้น ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนเลย พิมพ์คำว่า kmm-th ค่ะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลย เข้ากันไปด้านในได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ kmm-th ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊ก2ติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นอิโมจินะคะ ตัวอิโมจิต่างชาติมีถึง 2 หมวดหมู่กันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นอิโมจิด้านล่างตัวราคาถูกตรงนี้ละกัน ด้านในบริการนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ก็เป็นอิโมจิต่างๆนะคะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ขอเลือกเป็นรูปหัวใจตรงนี้ละกันนะคะ 1,000 อิโมจิในราคา 39 บาทเอง ส่วนคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ ที่โพสที่การจะใช้บริการนะคะ ก็เลือกเป็นโพสนี้ละกัน กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ตรงเวลาตรงนี้เลย คัดลอกลิงก์แนะนำมาวางกันได้เลยค่ะ ยอดเดิมอยู่ที่ 45 นะคะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่กันไปสัก 100 เลยค่ะ ในราคา 3 บาทเอง กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ทางระบบได้เด้งมาที่หน้าเขียวๆตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ รอระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่นึง ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ได้เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อกันแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ แต่ละออเดอร์มีรายละเอียดบอกอยู่นะคะ สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 6 ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน QR code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะนำสลิปมาวางตรง นำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย TrueMoney Wallet ตัวนี้นะคะ สามารถ โอนเงินผ่าน TrueMoney ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอดอิโมจิรูปหลักก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น 74 แล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ 75 แล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm-tk ตัวนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชม อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้กันดูนะคะ